ดงพญาเย็นกันครับ
นี่ไงต้นโพงอ่ะ นี่ไงต้นโพงนี่ก็สองต้นเท่านี้
ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าป่ากันนะคะ
เข้าป่าดง
นี่คือระยะทางนะคะนี่ระยะทางที่เราเดินทางเข้าไปนะคะ
ไกลมากเลยค่ะ
ค่อนข้างลำบากนิดนึง ถนนหนทางค่อนข้างขรุขระนะคะ
ไม่นิดเลยแหละขับรถก็ไม่ถึง20
<laughs> เดินเอาเร็วกว่าว่างั้นนะคะ ต้องค่อยๆขับไปเรื่อยๆค่ะ
ขับรถใช้เกียร์หนึ่งตลอด
เกียร์สองดีป่ะ
เราจะไปไหนกันนะพี่นโม เรากำลังอยู่ในป่า
ทั้งดีมีบ่ใส่
ถ้า
ในป่าไหนนะเนี่ย
ต้นโพงเต็มเลย
ขับรถเร็วจะตกเขานะคะตอนนี้เราขับรถอยู่
เต็มเลยเนี่ยต้นโพง
อุ้ยตายตายตาย
พกยาดมไว้ตลอดนะคะพกมาเป็นแพ็คเลยค่ะ
<laughs>
ยาหม่องนะคะ
เตรียมพร้อมนะคะ
ยาหม่อง
ตอนนี้ก็
หยุกยา
20 กล่องค่ะ
น้ำห้ามขาดค่ะ
ยาพาราค่ะ
เป็นการทัศนศึกษาหนีโควิด
<laughs> เข้าป่านี้โควิดค่ะ
อะไร
เข้าเมืองไม่ได้แล้วเข้าป่ากันนะคะ
เขาเมืองบ่ได้
คล้ายๆกันค่ะ นั่งรถ นั่งรถเหมือนกัน
เราจะเข้าป่าไปหาอะไรกันนั้นเดี๋ยวต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
ติดตามดูนะคะ
เดี๋ยวเราติดตามกันไปเรื่อยๆเลยว่าเราจะได้อะไรกลับไปไหม
ได้
เหมือนขี่ช้างเลยค่ะทุกคน เหมือนขี่ช้างเลยนะคะนี่
ช้างเลย ช้างน้ำ
ค่อยๆคืบคลานไปเรื่อยๆนะคะ
เหมือนขี่ช้าง จับตั๊กแตน
เข็นโคกขึ้นภูเขา
ดินลูกลัง
มันมีเป็นดินสลับหินไง
ดินลูกลัง
ดินสลับดินดิน
พี่โน
ต้องจอดตรงนี้แล้วมั้งนะ
ไม่
โคลน
ทักเปิดกระจกทักทายมาเมืองขวางธนบุรี
ฮบรี
เราจะไปขนทองกัน
ขนต้นไม้ขนต้นไม้
ตามหาทอง
เราจะไปขนทองกลับ เมืองมนุษย์กัน
คนเลยฉันคือเพชร
โยกเยกเอ่ย
ไม่มีบ้านคนด้วยโม
เฮ้ยเก็บ
หนึ่งหลัง
อย่าถ่ายบ้านนะ ไม่งั้นอ่ะทุกคนไม่กล้า
เขาไม่เชื่อเป็นป่าแล้ว ถ้ามีบ้านคนเขาจะไม่เชื่อว่าเป็นป่าแล้ว
โอ้โหป่าขนาดเนี้ย
ยังไม่ถึงนะคะทุกคน นี่ยังไม่ถึงเลย
จอดรถตรงไหนยังไม่รู้เลยค่ะ
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะเนี่ย
ปวดท้องหิวข้าวจะอ้วกปวดหัวปวดท้อง
พระเจ้าสอง
มาหมด
เริ่มเมารถแล้วค่ะ
ถ้าจะมา
ใช้เกียร์สองก็ได้ครับไปได้แต่อยู่เกียร์เดียว
ถ้าจะมานะคะ ถ้าจะมานะคะได้รับของกลับบ้านค่ะเมารถอ้วกปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน
อาการครบค่ะตอนกลับ
ครบมากเลยค่ะตอนกลับไม่ปล่อยเลยค่ะ
ตืดตืด
เครื่องรถก็สูงมือสองก็จะมี
ถึงใกล้ถึงหรือยังคะ
นี่อยู่อย่างเงี้ยตรงๆ
อีกาปะ อีกาอีกาปักเหล็กไม่มา
น้ำโมเรียกอีกาปากเหล็กมานำทางหน่อย
นู่นไงนู่นไง
บินนำหน้าให้หน่อย โอ้ตอนนี้เราเจอสัตว์ป่าแล้วนะครับ เจอฝูงวัวป่า
โอ้โห นี่ไง
วัวมองค่ะ
นี่
ไหน
เดียวเต็ม
โอ้ ว้าว อุ้ยเต็มเลยอ่ะ สีสวยด้วยนะ
นี่ข้างๆข้างๆถ่ายไว้แม่มีแต่ดอกกระเจียวเต็มเลย
นะดอกกระเจียวเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ต้องก็จับมันได้ถึงสุด
ดูนะ อ่า ดอกกระเจียวเพียบเลย
ข้าวแสงสี
นู่นน่ะ เราไม่ต้อง โอ้ย คอกแคกคอกแคกคอกแคก ทางคือลำบากจริงๆนะคะทุกคน
ลำบากเอื้อมมือ
ต้องใช้ใจเป็นหลักเลย
คนก็ยินดีที่จะ เข้า
ด้านหน้าเราหมดเลยมีเรือเขาทำข้าว
ไหน
มีเตาเผาถ่านก็อยู่นี่
อ๋อนี่เตาเผาถ่าน มีชาวบ้านอยู่ในหุบเขา นี่ด้วยนะเนี่ย นี่ มีต้นไม้สวยๆเยอะเลยนะเนี่ยทุกคน ตายตายสงสารรถจังเลย เห็นไหม
ก็คือ
โอ้เนี่ย มีต้นไม้สวยๆเยอะเลยนะต้นไม้ป่าทุกคน ขนาดต้นไม้ป่าสวยๆเยอะเลย
นี่แต่ดอกกระเจียว ไม่ได้
เราจะพาชม ป่าสวยๆไปเรื่อยๆนะคะนู่นน่ะดอกกระเจียวเยอะเลยอ่ะต้นกระเจียวน่ะ ว้าว ดอกกระเจียวเยอะมากเลยดูดิ อ๋อน่ะ
แล้วป้า
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อะไร เนี่ย
เขาไม่กินกันเหรอแถวนี้ อ๋อเยอะเกินเนาะ
กินไป100 ปีมันจะหมด
ทุ่งดอกกระเจียวค่ะทุกคน นี่มันอยู่ลึกขนาดนี้เลยเหรอ
เจ้าสองมือเลยเนาะ จริงดิ
โอ้นั่น นั่น
จะ
ใกล้ถึงหรือยังทุกคน ทางคดเคี้ยวเหลือเกิน
เคี้ยวมา ว่าจะขี่มาถึงก็
นี่เรามาเจอชาวป่า เรามาเจอชาวป่าเห็นไหมน่ะ
ได้ต้นรถไปข้างหน้า
ชาวป่าชาวเขา
ชาวป่านี่เห็นไหมเนี่ย ยังใช้เลื่อยมือ
ไม่น่าเชื่อว่าอยู่กลางเขาขนาดนี้ยังมีผู้คนอาศัยอยู่นะคะ
เห็นไหมชาวป่าเขากำลังสร้างบ้าน
กำลังสร้างบ้านกระท่อม ดูวิวรอบๆไปก่อนนะคะทุกคน
ก็คือหัก
โอ้โห
เกียร์สองกับป้า
นี่เขาทำ นา มันมีตอฟางข้าว
อ๋อนี่ไงอ๋อทำนาอยู่ทำนาจริงด้วยนะ
นาขั้นบันไดรูปแบบ
เหรอ
เป็นนาขั้นบันได
ไม่น่าเชื่อเลยนะป๊าขนาดกลางเขาขนาดเนี้ย
มันอยู่ลึกมากเลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
ขนาดกลางเขาขนาดเนี้ยยังมีคนอา
นี่ก็ถัดจากที่เป็นรอยไร่นาน่ะ ที่ เขาทำนาก็เป็นโขดหินนะคะทุกคนเนี่ย เป็นลานหินเลย
เกียร์สอง
ระยะทางอันยาวไกลของเรา อ๋อกระเจียวเยอะค่ะทุกคน กระเจียวป่าเยอะแยะเลยนะ ทางช่างทรหดจริงๆ
ต้นมะขามมีอะไรก็มีบ้านมีอะไรอยู่นี่เลยเนี่ย
มีคนอยู่
อยู่นานนะปลูกมะขามต้นขนาดนั้นก็10 กว่าปีแล้ว
ถึงยังถึงแล้วค่ะทุกคน เราถึงที่หมายเราแล้วนะคะ ถึงแล้วจ้าถึงแล้วเนี่ยถึงที่หมายปลายทางแล้ว
ถึงสักที
ว้ายเดี๋ยวขอพัก แป๊บหนึ่งนะคะแล้วมาชมกันต่อ เก็บดอกกระเจียวกันนะคะวันนี้ เยอะแยะมากเลยเนี่ยเห็นไหม อันนี้พ้นจากดินก็มี มีหลากหลายสีเลยค่ะนี่ เพิ่งพ้นจากดินก็มี เยอะเยอะมาก ทุกคนเห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะดอกกระเจียว เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม มีหลากหลายสีเลยนะคะนี่ มีหลายสีเลย อ๋อเหรอ เก่งมากลูกเก่งมาก นู่น เต็มไปหมดเลยค่ะ ดอกกระเจียวนะคะ ว้าว เยอะแยะเต็มไปหมดเลยทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ มีทุกสีเลยนุ่น อยากได้สีอะไรเลือกเอาได้เลยค่ะนี่ เยอะมากเลย สวยงาม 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 เอาแบบนี้ใช่ไหมนี่กำลังตุมๆนี่เลยใช่ไหม กำลังตุมๆนี่เลยกำลังอร่อยเลยนี่ พอ โอเคสับเอาเลยนานได้แล้ว